สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนเช่นเคยนะครับ โอ้ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 9 แล้วนะครับ พฤษภาคม ตี 1กับอีก 6 นาทีครับกับผมช่างเอ๋ลำพูน วันนี้ก็จะมาแกะกล่องนะครับ ตรวจเช็ค วิเคราะห์อาการเสียกับอินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้เลยตัวสีแดงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรนะครับที่ผมเคยบอกทุกครั้ง ถ้าดูด้านใต้เครื่องเป็นแบบนี้นะครับ มี terminal จุดต่อสายไฟเป็นแบบนี้นะครับมีตัวเบรกเกอร์แบบนี้ขั้วแบตนะครับขั้วแผงอยู่แบบนี้นะครับสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าเป็น OEM แล้วก็ข้างในจะเหมือนเครื่องที่รู้จักกันดีก็คือฟ้าขาวนะครับ ตอนนี้มีหลายยี่ห้อเลยนะนำอินเวอร์เตอร์นะครับไฮบริดที่ข้างในคล้ายๆกันนะครับมาตีตรานะครับ ก็อาจจะนำมา modify ใหม่นะครับเปลี่ยนอุปกรณ์ข้างในให้มีเกรดดีมาอีกนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเป็นได้นะครับนะสำหรับยี่ห้อนี้นะครับผมได้แกะซ่อมมาหลายสีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียว <laughs> สีน้ำเงินนะครับสีขาวนะตอนนี้กลายเป็นสีแดงมาอีกแล้วนะครับสำหรับตัวแดงตัวนี้เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ รุ่น 3,200 VA นะครับ 3,200 วัตต์ มีคุณลูกค้านะครับเขียนจดหมายมาแนบมาในกล่องให้ด้วยนะครับ บอกว่า Powmr 3.2 กิโลวัตต์ 24 โวลต์ใช้ได้ประมาณ 2 ปีนะครับอาการเสียก็คือเบรกเกอร์ที่ต่อกับแบตเตอรี่ตัดนะครับเครื่องช็อตมีกลิ่นไหม้ 2 นะครับต่อสายแลนทำให้หม้อแปลง Wi-Fi ไหม้ตั้งแต่ซื้อเครื่องมาใหม่ๆจากคุณอารินนะครับก็มาแกะวิเคราะห์อาการเสียด้านในก่อนนะครับช่วงนี้ก็จะเข้าสู่ในโหมดของงานซ่อมนะครับเกือบจะเต็มตัวแล้วนะครับเพราะว่าช่วงกลางวันงานติดตั้งก็เริ่มน้อยลงนะครับเพราะว่าเริ่มเคลียร์ไปแล้วนะครับแล้วก็งานที่อยู่ต่างจังหวัดผมก็ได้เคลียร์ไปเกือบจะหมดแล้วนะครับแล้วก็ยังมีเวลาซ่อมเฉพาะกลางคืน กลางวันบ้างนะครับ ก็ติดตามชมกันได้ทางช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube DJ A FM ลำพูน ระบบ 24 โวลต์นะครับ ที่หลายๆคนเลือกใช้นะก็เพราะว่า ถ้าเป็นแบต NMC นะครับ 1 โมดูลนะจะเป็น 24 โวลต์ทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าใช้ 48 โวลต์ก็จะใช้ 2 ตัวขึ้นไปนะครับ 2 โมดูลขึ้นไป เปิดดูข้างใน ปั๊บ นี่อย่างที่บอกคุ้นหน้าคุ้นตาไหมครับ เหมือนกับที่ผมว่าโอ้หม้อแปลง ของสายแลนไหม้นะครับ คิดว่าสายแลนนะครับที่ต่อมา มันมีอยู่ 2 ชุดนะครับ จุดหนึ่งใช้ต่อ Wi-Fi นะครับ จุดนี้นะครับใช้ต่อ Wi-Fi แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับต่อสายแลน เรื่องสายแลนนี่ผม เหมือนกับว่าจะต่อเข้าในช่องของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็สามารถลิงก์กับโปรแกรมนะครับโปรแกรม ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะครับ แกะแล้วนะครับ มาดูโดยรอบ ว่าใช้เบอร์อะไรนะครับเป็น IGBT ตัวนี้ทำไมเป็นแบบนี้ เป็นฝุ่นเปียกนะครับเป็นฝุ่นที่ชื้น ใช้เบอร์ 40 H65 นะครับ 40 แอมป์ 650 โวลต์ ทั้งหมดเลย นี่นะครับ 9 ตัว ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ โอ้โหแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ไม่ นะส่วนมากก็จะไหม้ทั้งสองชุดแบบนี้นะครับ มาดูใต้แผงวงจร เจ้าประจำเลยนี่นะครับ เห็นไหมครับเปลี่ยนสีเลยนะครับร้อนจัดร้อนจนแดงนะครับ แล้วก็ขาดไปในที่สุด รุ่นนี้นะครับอย่างที่เคยพูดไปนะครับ ที่จริงมันต้องเป็น ตัว R ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับแต่อันนี้ตัวเล็ก บางทีมันร้อนนะครับ ร้อนแล้วก็ ทำให้ค่ามันยืดนะครับ ก็จะทำให้พวกมอสเฟตนะครับ ชุดนี้เป็นระบบ 24 เขาจะใช้ไม่เต็มนะฮะเห็นไหมครับ ก็จะมีแค่ 12 ตัวนะครับ ถ้าเป็นระบบ 48 จะใช้อยู่ 16 ตัว จะใส่ให้เต็มก็ได้นะครับ แต่วัตต์ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ว่าจะแรงไม่แรงนะครับก็อยู่ที่หม้อแปลงทั้งนั้นนี่ขนาดหม้อแปลงมีเท่านี้ แล้วก็ตัว C ตัวอะไรนะครับ อย่างที่เห็นนะครับภาค DC to DC เสียไปแล้วแน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องรื้อออกมาทั้งหมด ส่วน ภาคอินเวอร์เตอร์เดี๋ยวขอตรวจสอบดูจุดนี้ก่อนนะครับจุดที่สำคัญ ถ้าไม่มี ไดโอด เสียนะครับก็สันนิษฐานว่ายังจะรอดอยู่ ส่วนมากจะเป็นภาคนี้นะครับ MPPT ชุดนี้นะที่มีปัญหา เท่าที่ตรวจเช็คดูนะครับภาคอินเวอร์เตอร์รอดนะครับแต่จะมี IGBT ภาค MPPT นะครับที่มีปัญหา ใครอยากรู้ block diagram นะครับของ บอร์ด แบบนี้นะครับเข้าไปดูได้นะครับในช่อง Facebook นะครับ เพจ Facebook ของผมนะครับชื่อเพจว่า ช่างเอ๋ลำพูนโซล่าเซลล์นะครับผมจะมี block diagram ของบอร์ดรุ่นนี้อยู่นะครับว่าจุดไหนเป็นชุดอะไรนะครับ เหมือนกันเด๊ะๆเลยนี่ จุดนี้นะครับที่เสีย จะมีอยู่ 5 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 เป็น IGBT ของภาค MPPT นะครับ จุดนี้เลยนี่นะครับ ทำหน้าที่ เหมือนไดโอดนะครับนี่นะครับ แปลงไฟจากภาค DC to DC นะครับจุดที่ออกจากหม้อแปลงมาจะเป็น AC นะครับ AC ก็มาแปลงเป็น DC อีกนะครับ จุดนี้จะจ่ายออกมาเป็น High Volt นะครับที่ 380 โวลต์อยู่จุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็น MPPT Charger นี่นะครับทำหน้าที่ทั้งชาร์จแล้วก็ทั้งจ่ายนะ ก็ทำงานร่วมกับ IGBT ทั้ง 5 ตัวนี้ สรุปแล้วนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้มี IGBT เสียทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ภาคอินเวอร์เตอร์รอดไป แล้วก็จุดนี้นะครับ มีเสียอยู่ 6 7 8นะประมาณ 8 ตัวนะครับ แต่ผมก็ต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับ ตัวที่ดีก็จะเก็บไว้ นะเพื่อเอาไปเป็น อะไรที่คละกันนะครับ เนื่องจาก ผมจะเปลี่ยน MOSFET นะครับเป็นล็อตเลยนะครับ เป็นล็อตเดียวกัน เดี๋ยวจะประเมินราคานะครับ งานซ่อม ว่า จะประมาณเท่าไหร่นะครับ อะไรมีหลายเกรดนะครับ ถ้าจะใช้เป็นของแท้ก็จะแพงนิดนึงนะครับ 2 4 6 8 10โอ้ ถ้ารวมค่ามือแล้วนะครับ ก็เกือบ 4,000 ครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีว่าจะใช้อะไรเกรดไหนนะครับ อะไรที่ลดได้ก็จะลดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็วิเคราะห์อาการเสียเท่านี้ครับ เดี๋ยวติดต่อสอบถามกับเจ้าของเขาก่อนนะว่าจะซ่อมอะไรยังไงนะครับ แล้วก็จะมา ซ่อมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ติดตามงานซ่อมกันได้ทางช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนนะครับสำหรับวันนี้ลากันก่อน สวัสดีครับ